วันนี้ดิฉันนางสวพลทรงวัชรจิต ขอโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินศาสนพิธีเจ้าค่ะ กล่าวคำมาลาบูชาคุณพร้อมกันเจ้าค่ะ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชามา ตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ที่ได้ตรัสสารุมาที่ได้ตรัสสารุมา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรม ที่ได้นำความสุขมาที่ ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ ที่ดำรงพระวินัยที่ดำรงพระวินัย บู ชา องค์กษัตริย์ บูชา องค์กษัตริย์ที่เคารพของชาวไทยที่เคารพของชาวไทย บูชา คุณบิดา บูชา คุณมารดา เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่ บูชาแด่คุณครู บูชา แด่คุณครู ที่เอ็นดู สอนศิษย์มาที่ เอ็นดู สอนศิษย์มา บูชาผู้มีคุณ บูชา ผู้มีคุณที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ ที่ เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชามา ตั้ง